โอเคครับผม อยู่กันกับชุดที่ 2 นะครับ ตู้ฟาดฮะ ไปกันต่อเลยครับ ยาวๆฮะ สำหรับชุดนี้ power 3 ตัวครับ เช่นเคยครับ ในชุดโปรโมชั่น 29,900 ฮะ 12 นิ้วตู้ฟาดฮะ แผงหลังเมื่อไม่เอาแผงประตูหน้านะครับ จะได้เป็น 8 8 4 4 4 4 แบบนี้เลยนะครับ เต็มแผงแบบนี้ฮะ นี่ติดตั้งใน Toyota Revo ฮะ ชุดนี้ตู้ฟาด 12 นิ้วฮะ VR Pro ฮะ ตัวนี้ฮะ ตัวใหญ่ทำหน้าที่ขับแผงหลังนะครับ 8 8 8 8 4 4 4 4 ครับ สำรองไฟด้วยค่ะ X 1ล้านไมโครเช่นเคยนะครับ Power ตัวใหญ่ VR Pro 2,500 วัตต์นะฮะ ตัวนี้ทำหน้าที่ขับลำโพง sub นะครับ 12 นิ้วแม่เหล็ก 180 นะครับ เป็นโครงหล่อ 2 ก้อนฮะ นี่ครับ ไฟในตู้เป็น RGB แบบเปลี่ยนสีฮะ หุ้มหนังเป็นสีดำตัดด้วยสีเทาฮะ เลือกใช้ไฟแผงหลังเป็น warm white ทั้งเซตทั้งเซตแบบนี้ฮะ โอเคเลยฮะ สวยงามครับสำหรับพี่น้องท่านใดชอบความเรียบหรูสไตล์นี้นะฮะ สอบถามเพิ่มเติมนะครับในชุดโปรโมชั่น ช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ หรือใน YouTube Studio นะฮะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ฮะ โดดเด่นทุกมุมมองครับ ราคาประหยัดครับ ตึงๆได้นะครับ ต้อนรับสงกรานต์นี้ฮะ ยาวกันไปเลยนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้รีวิวก่อนติดตั้งลาไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ